สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอิของวันพฤหัสนะครับ เหมือนเดิมนะครับชุดนี้มา2ตัวบนรูดขึ้นลง24ตัวนะครับของวันพุธคือหลุดนะครับนิเคอินะครับ วันพฤหัสมาดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ผมใช้เลขจากแบบจำลองที่3นะครับแล้วก็ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมมาลงให้ฟรีๆนะครับในบางวันนะครับผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์ในวันนั้นคือจะเป็นแบบไหนนะครับคือถ้าอยู่ในไลน์กลุ่ม ที่แบ่งปันกันนะรูดเดือนละ300บาทเขาก็รูดได้ทุกวันครับวันนี้หลุดก็เบิ้ลทบไปวันต่อไปนะครับ แต่มาแจกให้เป็นครั้งคราวนี่คือวันไหนจะหลุดหรือวันไหนจะเข้านี่ผมตอบไม่ได้นะครับผมต้องย้ำไว้แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดจะไปดูช่วงที่ยังแจกให้ฟรีอยู่ก็ปลายเดือนมิถุนาถึงต้นเดือนสิงหาประมาณ7อาทิตย์ก็ลองเข้ามาดูณตรงนั้นนะครับเพราะช่วงนั้นผมยังมีเวลาว่างมาแจกให้ตัวช่วงที่นี้คือไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะครับก็ ลงให้แต่ในไลน์กลุ่มอย่างเดียวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเช้าเข้าคือหยุดนะครับ ถือว่าได้กำไรนะครับถ้าเช้าไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับหรือว่าถ้าหลุดก็ต้องอาจจะต้องทบไปวันต่อไปนะครับเพราะว่าหวยหุ้นมันไม่ใช่หวยอย่างฮานอยครับมันไม่มีการล็อกครับมันเป็นตลาดหุ้นซื้อขาย ที่มันเป็นอิสระตามกลไกการตลาดแรกมันก็วิ่งไปวิ่งมานะครับมันก็ผิดอยู่มันก็มีหลุดอยู่บ้างครับวันหนึ่งอะไรเต็มที่หรือว่านานๆจะมีหลุด2วันสักทีหนึ่งแบบนั้นนะครับต้องย้ำตามตรงนะครับคำว่าเช้าหลุดแล้วทบมาได้บ่ายตลาดท่านเข้าใจนะครับสมมติเช้าบาทหนึ่งไม่ถูกใช่ไหมครับบาทก็ต้องเป็น2บาทพอถูกบาท2บาทผมคิดที่เรท92นะและหลายเว็บจ่าย95ก็มีนะครับ พอถูกบ่าย2บาท2บาทคูณ92มันก็ได้184นะครับ แล้วทุนคือเช้า1บาทบ่าย2บาทไปทุน3บาทนะครับเลขครบๆคือ49ตัวนะครับ มันก็จะคือทุน147บาทนะครับก็คือลบด้วยถูกรอบบ่ายคือ184บาทก็ยังได้กำไรอยู่นะครับพอเข้าใจคำว่าเช้าหลุดทบมาที่บ่ายนะครับ เลขของวันพฤหัสคือเลข118นะครับตัด2ตัวคือ18นะครับเลขจากแบบจำลองที่3นะครับนี่คือจะใช้เลขจากแบบจำลองที่3เป็นหลักนะครับ เลข2ตัวคือ18นะครับ18ครับคำว่ารูดขึ้นลง24ตัวคือการเอา18นะครับบวก24ขาขึ้นจะได้ขึ้นมาถึงเลข42นะครับแล้วก็18บวก18ลบ24ขาลงก็จะลงมาถึง94หลายท่านไม่งงนะครับ94 95 9 99แล้วมาจบได้00แล้วก็ขึ้นไป18ถึง4 42ใหม่นะครับจะเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับส่วนถ้าจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ต้องลองมาดูผลย้อนหลังนะครับแล้วก็นิดนึงนะครับผมไม่ได้มาขายยอดวิวอะไรใน YouTube นะครับคลิปทั้งหมดจะสั้นๆเลขก็เขียนให้ดูหมดแล้วนะครับท่านใดจะกดอะไรไม่กดอะไรในช่อง YouTube อะไรตอนนี้ก็ตามแต่อัธยาศัยนะครับผมแทงกินเงินเจ้ามือเป็นหลักครับผมไม่ได้มา ทำอะไรใน YouTube ครับเพราะว่าคลิปสั้นๆนาที2นาทีนี่มันไม่ได้อะไรอยู่ใน YouTube อยู่แล้วครับต้องบอกตามตรงครับ อย่าง เมื่อวานหลุดครับวันอังคารอย่างวันก่อนคือวันอังคารคือ01นะครับ01เช้าก็หลุดครับมาเข้าบ่าย08 08เห็นว่าเคลื่อนไปแค่7ตัวคือไม่จำเป็นต้องรูดถึง24ตัวก็ถูกได้นะครับแต่ผมย้ำก่อนนะครับว่าเนื่องจากมาแจกฟรีนี่คือไม่ได้ลงให้ทุกวันนะครับบางวันอาจจะหลุดนะครับผมตอบผมการันตีไม่ได้ว่า วันไหนจะถูกวันไหนจะผิดนะครับแต่ถ้า ในไลน์กลุ่มก็ตามทุกวันวันนี้หลุดก็เบิ้ลทบมาพรุ่งนี้แบบนั้นนะครับต้องอธิบายแบบนี้ให้หลายท่าน เข้าใจนะครับ ส่วนท่านอาจจะตามต่อไงก็ทักมาได้นะครับไลน์ ID ตามนี้นะครับ1234 DECHA นะครับก็หุ้นทั้งหมด4ชุดเหมือนที่ช่วงที่ลงให้ฟรีอยู่ช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหานะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลนะครับนิเคอินะครับวันพฤหัสครับว่าได้ถอนคืนมาจากวันพุธนะครับ18นะครับเลขรูดก็ตามที่เขียนไว้ให้นะครับในกฎ มาให้ดูนะครับ